หยัง เฮ็ดหยังเนี่ย
สิไปปลูกตะไคร้ก่อน
ไม่ไปปลูกตะไคร้ไส
พุ้นล่ะ คันแทพุ้น
คันแทไสบ่ฮู้จักมัน ยามเที่ยงยามฮ้อนติเนี่ย
ฮะ
คือบ่ไปปลูกยามมื้อแลง ยามนี้มันฮ้อน
เออ พอไปก็สิไป บ่พอไปก็สินอน
<laughs> กินข้าวไป
เออ หัวตะมาบังหัน
<laughs> ถามว่ากินข้าวไป บ่ได้ถามมาม่าข้าวไป
กินแล้ว
<laughs> กินกับหยัง
กับหมกปลา
กินกับหมกปลาติ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ เอา มื้อนี้คือผู้งามแท้ว่า
<laughs>
สวัสดีจ้าเด้
สวัสดีจ้า
เอา มื้อนี้ยายแตวคือผู้งามแท้ว่า
<laughs>
โอ้ คือสวยแท้ว่ามื้อนี้แม่ มื้อนี้ตื่นสวยบ่ได้ไปเพล โอ้ บ่ได้ไปจังหันซ้ำติ
ฮะ
มื้อนี้ตื่นสวยก็เลยบ่ได้ไปจังหันติ
โอ้ย เฮ็ดจังไดมันสิได้ไปกันนอนจังเทื่อ มันบ่ได้ไปดอก
เอา มันนอนแซ่บเนาะ
เออ
<laughs>
เออ
เอา คันมันฮ้อนบ่ต้องไปเด้อ ถ้าไปปลูกยามมื้อแลง อันนี้มันยามเที่ยง มันยามสิ นี่แหละมันสิฮ้อน
อ่ะ
<laughs>
อัน
เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อีหยัง
ทำไมเฮ็ดหยัง
<laughs> เฮ็ดหยัง เอาซ้ำนี่ละ สวัสดีจ้าเนี่ย
ฮะ
สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีจ้า